ครับสวัสดีครับแฟนบัตรมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยในการวิเคราะห์วิจารณ์ชี้ชัดฟันธงคู่มวยเด็ดวันนี้กับยุทธภูมิขุนศึกตระกูลหยางนะครับมาวิเคราะห์วิจารณ์ อัปเดตคู่มวยหลังจากการชั่งน้ำหนักเสร็จนะครับวันนี้เราจะวิเคราะห์สามช่องแบบรวดเร็วเลยนะครับสรุปเอาเลยนะครับ ครับก่อนเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์ฝากไปด้วยนะครับมวยพักยกที่เชื่อถือได้ฝากง่ายถอนง่ายมีครบจบในเว็บเดียวนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็แอดมวยสองสองสองนะครับแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม ยู เอ วาย สองสองสองนะครับฝากไปด้วยนะครับครับเรามาเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์มวยช่องสามที่สนามมวยอ้อมน้อยนะครับมวยเริ่มช่วงเวลาเที่ยงสิบห้านาทีนะครับมาดูคู่แรกเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับเจอกับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับมวยคู่นี้เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยชกกันมาหลายครั้งแล้วนะครับเพชรอันดานี่ชนะมากกว่านะครับวันนี้ชอบไปที่เพชรอันดานะครับเกียรติยอดยิ่งนะครับสูงยาวนะครับ ครับมาดูคู่ที่สองนะครับพายพยัคฆ์สอสมหมายนะครับเจอกับโรบคอปและสโกยิมนะครับหรือสอกุลวงศ์นะครับ จากสปปลาวนะครับมวยคู่นี้ชกกันน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับพายพยัคฆ์ต่อให้นะครับ มวยคู่นี้เปรียบเทียบมาแล้วก็ชอบไปที่เจ้าพายพยัคฆ์นะครับพายพยัคฆ์สอสมหมายนะครับ และก็มาดูผู้นำรายการนะครับขาวผ่องศักดิ์พิญโยนะครับเจอกับก้ารบพีเคแสนชัยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่ ร้อยยี่สิบสองต่อร้อย ขอไปครับหนึ่งร้อยสามสิบสองต่อหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับมวยคู่นี้ต่อน้ำหนักกันสองปอนด์นะครับเปรียบเทียบไปแล้วก็ชอบไปที่ขาวผ่องนะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับในก็มีลูกขวางหน้านะครับ ครับแล้วก็มาดูคู่ที่สี่นะครับเป็นเจ้า วี ไอ พี นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับเจอกับ เจ้ายอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับมวยคนนี้ก็ชอบไปที่เจ้า วี ไอ พี นะครับเกียรติกำธรนะครับ ครับแล้วก็มาต่อที่ศึกเก้าวิดีวิถีไทยนะครับเวลา สิบห้านาฬิกานะครับที่สนามมวยจิตเมืองนนท์นะครับมาดูคู่แรกนะครับ พลอยทวีศักดิ์จอระเหวนะครับเจอกับเพชรบางแสนโชติบางแสนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเจ้าเพชรบางแสนนี่ก็เจ้าคือเจ้าเพชร แสนสองสิงห์สารคามเดิมนะครับนี่ เคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ ฟอร์มช่วงหลังนี่ตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับอันนั้นหกหนึ่งหกสามมันไม่ใช่นะครับเนี่ยเขาไปเคลื่อนไหวอยู่ที่พนมเปญบ่อยมากเลยนะครับมวยคนนี้สภาพร่างกายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับความเก๋าอยู่ที่เพชรบางแสนโชติบางแสนนะครับวันนี้ชอบที่เพชรบางแสนนะครับ แล้วก็มาต่อที่แก้วมงคลสอสมนึกนะครับเจอกับหานรงค์เล็กปอประวิทย์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับมวยคนนี้ก็ชอบไปที่หานรงค์เล็กปอประวิทย์นะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับอืม แล้วก็มาถึงคู่รองนะครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับเจอกับเพชรสีคิ้วกอกัปนาทนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับก้องกุลาต่อหนึ่งปอนด์นะครับก้องกุลานี่ก็ประเภทซ้ายตกขอบนะครับจังหวะฝีมือนะครับมีแข้งซ้ายที่รุนแรงนะครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์หรือก้องกุลาเจี๊ยบรามิทานะครับ วันนี้ชอบไปที่ก้องกุลาครับแล้วก็มาถึงผู้นำรายการนะครับอเล็กกิจเมืองนนท์นะครับเจอกับคุมอาวุธ เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นะครับมวยคู่นี้ก็ชอบไปที่สูงยาวนะครับเข่าแหลมนะครับเจ้าอเล็กกิจเมืองนนท์นะครับ หลังจากนั้นก็มาต่อที่ ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับที่สนามมวยจิตเมืองนนท์นะครับแฟนมวยที่อยู่ที่นั่นก็ไม่ต้องออกไปไหนนะครับมาดูคู่แรกซุปเปอร์บอลสอแสงชัยนะครับเจอกับเพชรกูเมืองสิริมงคลมวยไทยนะครับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วนะครับซุปเปอร์บอลชนะมานะครับวันนี้จะย้ำใจอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูคู่ที่สองนะครับเอกลินสิทธิ์พนมทองนะครับเจอกับเพชรนรินทร์ลงในกีฬาโคราชนะครับชกกันมาสองครั้งผลัดแพ้ชนะกันวันนี้ชอบไปที่เพชรนรินทร์อาวุธหนักแรงนะครับรุ่นนับรุ่นน็อกนะครับแล้วก็มาดูคู่ที่สามนิเจ้านุ้ยสีม่วงนะครับเจอขวัญนิรันดร์น้ำจิ้มดาบราชคามนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับมวยคู่นี้ก็ชอบไปที่ขวัญนิรันดร์นะครับน้ำจิ้มดาบราชคามนะครับแล้วก็มาดูคู่รองนะครับราชตาเกียรติธงยศนะครับเจอกับดอกไม้ป่ารถสวยจากเกียรติสายผิวนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์มวยคู่นี้ก็ชอบไปที่ดอกไม้ป่านะครับอืมรถสวยจากเกียรติสายผิวนะครับแล้วก็มาถึงคู่นำรายการฟ้าน้ำใจออบิศักดิ์เจอกับเลิศชิงชัยเกียรติธงยศพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับชอบไปที่ฟ้าน้ำใจนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องกระดูกการผ่านมวยนี่ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฟ้าน้ำใจนะครับเอาไปจิ้มมาไปแทงกันนะครับครับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้แฟนหมัดมวยนะครับโชคดีเฮงๆกับการต่อสู้สามช่องวันนี้นะครับสวัสดีครับ